สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม DOCTOR-NOO เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์นะฮะตัวหนึ่งนะฮะมาแนะนำนะฮะเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเป็นในส่วนของยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าใช้งานเรื่องของการเรียนการสอนนะฮะทำสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับก็คือเจ้าตัว microphone นั่นเองนะครับเป็นคอนเดนเซอร์ microphone นะฮะตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยงนะฮะจะใช้เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ microphone เองก็มีหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ microphone ไร้สายหรือ wireless นั่นเองนะครับ แล้วก็ microphone แบบมีสายชนิด dynamic นะครับ หรือว่าจะเป็น microphone แบบคอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นการรับเสียงแบบรอบด้านนะฮะ ให้ตรงกับงานที่เราจะใช้นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มีตัวหนึ่งนะฮะที่มา เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเสียงมันจะออกมายังไงนะครับ อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งเอามาใช้คู่กันนะครับสำหรับเจ้าตัว Sound Interface นะฮะของ Maono เหมือนกันนะครับ Product วันนี้จะเป็นของ Maono นะ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ ตัวแรกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Maono นะฮะ Condenser Podcasting นะครับ Microphone Kit ตัวนี้ นะครับนี่ ตัวนี้นะครับราคา 1,399 บาทนะครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมขานะ นี่มาพร้อมขา พร้อมขาแล้วก็ชุดในส่วนของตัวกันลมนะฮะเวลาเราใช้งานมันก็จะไม่มีเสียงลมฟู่ๆให้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับตัวนี้ตัวที่1นะครับ ต่อมาตัวที่2นะครับก็คือเป็น Sound Interface นะครับซึ่งเอาไว้สำหรับนะฮะเป็นตัว เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ input เสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ microphone นะครับแล้วก็เป็นส่วนของ Line In นะครับซึ่งเป็นอาจจะเป็นเอาเพลงเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น mix ในตัวนะครับสามารถปรับเสียงไมค์ได้นะครับก็คืออยู่ 3 ย่านนั่นเองนะครับมีย่านเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเอฟเฟกให้นะครับจะมีเอฟเฟกในชุดให้เดี๋ยวเราไปดูกันเริ่มต้นที่ไมค์ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการรับเสียงนะครับ เป็น polar pattern นะครับก็คือรับเฉพาะด้านหน้านะครับรับเฉพาะด้านหน้าเลย นะครับตัวนี้สเปคก็จะมี polar pattern แบบ cardioid นะครับ frequency นะฮะ response นะฮะอยู่ที่ 30 Hz นะครับจนไปถึง 16 กิโลเฮิรตซ์นะครับ sensitivity นะครับลบ 38 เดซิเบลนะฮะบวกลบ 3 เดซิเบลนะฮะแล้วก็จะเป็น maximum SPL อยู่ที่ 120 เดซิเบลนะครับ ตัวนี้เนี่ย voltage ของไฟวิ่งเขาใช้ไฟอยู่ที่ 1.5 โวลต์นะครับ เป็นสีดำเนาะแล้วก็เป็น ผิวแบบเป็นเหล็กนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้ราคา 1,390 บาทนะครับในกล่องก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับตัวกันลมนะ เป็นฟองน้ำนะครับเวลาเราใช้งานมันจะได้ไม่ฟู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  นะฮะกันเสียงลมนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็น คู่มือนะครับอุปกรณ์ในชุดก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีชุดขามาให้นะครับ แล้วก็มีชุดสายนะครับ แล้วก็จะมี pop filter นะครับ ก็คือตัวกันลมนะครับ แล้วก็จะมีตัว กันลมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวล็อกตัวแปลงนะครับ wire adapter นะครับ แล้วก็จะมี shock mount นะครับ ก็คือกันเวลามันสะเทือน นะครับ เป็น pop filter นะครับ แล้วให้ยึดกับตัว เจ้าขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในนี้เหมือนในคู่มือเลยนะครับ ก็จะมีขา นะฮะซึ่งปรับพับได้แล้วก็จะมีตัว shock mount แล้วก็มี clamp นะครับ มีสาย แล้วก็มี อะไรนะ wire socket ไว้แปลงเข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับ เป็น TRRS นะครับ จะได้แปลงไอ้ตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น XLR นะครับ เป็น อะไรนะแจ็คไมค์นะครับ ส่วนตัวไมค์ ก็จะอยู่ตัวนี้ น้ำหนักก็ถือว่าหนักเลยนะ ตัวนี้เป็น เหมือนอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมครับ เวลารับเสียงก็จะรับจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ อ่ะ เอาละประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของชุดไมค์ ตัวไมค์จะเป็นรุ่น AU-A03 นะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะจะเป็น maonocaster lite นะฮะ ตัวนี้จะเป็น AU-AM200 นะครับ AM200 ครับก็จะมีเอฟเฟกมีนู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มันก็จะเป็น Sound Interface ได้ในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าเอาไปใช้กับ อะไรนะมือถือไม่ได้นะที่เป็น Type C ไม่ได้ ใช้ได้กับคอมเท่านั้นที่จะเป็น Sound Interface นะครับ ในนี้ก็จะให้ตัว ชุด mix มานะครับ นี่ก็จะให้ตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็น controller นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม กด effect ต่างๆนะครับ สามารถที่จะ มีลูกเล่นนู่นนี่นั่นได้ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าจอ ไฟปุ่มกดนะนี่จะเป็น USB Type C นะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็จะมีเรื่องของ output นะครับ 1 2 3 output เลยนะครับ เอาไว้ใช้ แล้วก็มี 4 output นะครับ มีทั้งหมด 4 output นะครับ input มี microphone เอ้ยไม่ใช่ music input แล้วก็ มี headset ตัวหนึ่ง แล้วก็ไมค์2ตัวนะครับ มี input ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะมีบลูทูธนะครับ ก็คือ input อีกตัวหนึ่งนะครับ รวม input จะมี ไมค์2นะครับ แล้วก็ music input 1 เป็น 3 แล้วก็ตัวนี้เป็น 4 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกเลย กล่องก็จะมี ตัว audio cable มาให้นะครับ ก็คือเป็นแจ็ค input ต่างๆนะครับ เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ เป็น ให้มาเยอะมากนะครับ เป็น TRS นะครับ TRRS ให้มาประมาณ 3 เส้นนะครับ แล้วแต่เลือกใช้ได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น USB cable นะครับ ก็คือเป็น USB Type C นะครับ to Type A ก็จะมีตัว convert มาให้นะครับ เป็น Type C นะครับ Type C to Type C นะฮะ กรณีที่ใช้ Type C เหมือนกันนะครับ เพราะที่เขาให้มามันจะมี Type C to Type A นะครับ เสียบกับคอมพิวเตอร์ตัวนี้ ให้แค่ตัวนี้มาครับ ก็ยาวเหมือนกัน ในกล่องมีเท่านี้ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เพราะตอนนี้เองเนี่ยผมใช้ไมค์ลาวาเลียอยู่นะครับ เป็นไมค์ไร้สายของเจ้าตัว Boya เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงตัวนี้นะครับ Boya นะฮะ ตัวนี้ใช้มานานแล้ว แล้วก็ต่อไมค์ลาวาเลียออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองต่อเจ้าตัว AM 200 นะครับ Interface Sound นะครับ มันก็เป็น Plug and Play นะครับ ง่ายๆ ก็เดี๋ยวตัว Type C เนี่ยผมจะเสียบเข้าที่ตัว Interface ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งผมก็จะไปเสียบที่ USB นะครับ USB 2 ก็ได้ USB 3 ก็ได้นะครับ ไฟแสดงสถานะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ ตัวนี้ประมาณนี้ โอเค อันนี้เปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้เรียบร้อย ทีนี้ไปดูตรง device นะครับ USB นะครับ มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ เป็น Maono นะครับ AU-AM200 นะครับ ก็จะเป็น device เรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ก็เป็น interface sound เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมนะฮะ ก็คือตัว driver เนี่ย มันจะเป็น plug and play อยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลเลยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ สบายนะสำหรับ Windows 10 อ่ะ เอาละเดี๋ยวผมจะ ลอง test เจ้าตัว ไมค์แล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไมค์แป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ผมต่อเจ้าตัว AU A03 นะครับ เจ้าตัวไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ เข้าจับกับเจ้าตัว AU นะครับ AM 200 นะครับ เป็น Sound Interface นะครับ เข้าที่ช่องไมค์1นะ แล้วก็ ตรงนี้ผมจะใส่หูฟังนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นเสียงที่เจ้าตัว wireless ไมค์ผมอยู่นะครับตอนนี้ผมต่อเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมต่อเจ้าตัว Interface Sound เรียบร้อยนะฮะ กับเจ้าตัว AU-A03 นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นแจ็ค 3.5 นะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็ ระยะก็อยู่โดยประมาณนะครับ ประมาณสักครึ่งไม้บรรทัดนะครับ ประมาณ 15 เซนนะครับ โดยประมาณ นะฮะ แล้วก็ใส่เจ้าตัวไอ้กันลมนะฮะ เดี๋ยวผมเกาอันนี้ให้ดู นะฮะ เอาละนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่นะครับ ตัวเจ้าตัว AU นะครับ AM 200 ตัวนี้นะฮะ เราต่อเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ ผ่าน USB-C นะฮะ ไปที่คอมพิวเตอร์นะฮะ ตอนนี้ Line In ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัว Maono ตัวนี้นะครับ สรุปให้ฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ผม test เสียงตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเสียงต่ำเสียงกลางเสียงแหลมได้หมดนะครับ ซึ่งมันก็จะ มีการปรับได้ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าปกติที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยได้นะครับ ทีนี้ตรงหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือเจ้าตัว Denoise ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดใช้ก่อนนะครับ เวลาเรากดตัวปุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ เมนูฟังก์ชันเนี่ยจะมีเสียงนะฮะในการบอกว่าตอนนี้เราเปิดฟังก์ชันอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทดสอบเจ้าตัว Denoise นะครับ ตอนนี้ผมปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะเงียบ เห็นไหมครับ ก็จะมีเรื่องของ ambience นะครับ ในส่วนของเสียงรอบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์ เสียงพัดลมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีแทรกเข้ามาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด denoise นะครับ แล้วลอง test ดู ตอนนี้ผมเปิด denoise แล้วนะครับ สังเกตนะครับ เสียงผมจะเบาลงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะตัดเสียงambience นะครับ เสียงรอบๆที่เป็นเสียงรบกวนความถี่พวกนี้นะครับ ออกไป เดี๋ยวผมจะลองเงียบดูนะ เห็นไหมครับ ค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยกรณีที่เราเปิด denoise เนี่ยนะครับ อาจจะต้องพูดใกล้ไมค์นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันก็จะเฟดเสียงเราไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้ denoise นะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแสดงสถานะนะครับ ว่าสัญญาณเนี่ยมีสัญญาณเข้ามาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมบันทึกผ่าน OBS นะฮะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น volume ไมค์นะครับ เราสามารถที่จะลด volume นะครับ ก็สามารถลดเพิ่มได้นะครับ นี่นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้ไมค์ประเภทไหนนะครับ เพราะบางครั้งเองเนี่ย ไมค์ส่วนที่บางตัวก็ไม่มี volume มาให้ครับ ส่วนแผงด้านบนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ก็จะมีเรื่องของปรับเสียงต่ำ ปรับเสียงกลาง ปรับเสียงแหลม ตรงนี้จะเป็นเสียง record นะครับ กรณีที่เราอัดเสียงเอฟเฟกต์เข้ามานะครับ ต่อมานะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็น volume ของ Music นะครับ ในกรณีที่เราต่อช่องMusic Input ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่คือ Music Input นะครับ เป็นแจ็ค 3.5 เหมือนกัน ตรงนี้จะเอามาจากโทรศัพท์มือถือหรือจะมาจากซอสอื่นได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี volume ปรับนะครับ ความดังเบานะฮะ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของการใส่ Echo นะครับ หรือว่า Reverb นะฮะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังนะ ทดสอบ 1 2 3 4 ก็จะเหมือนอยู่ใน hall นะฮะ เป็นลักษณะของ Reverb นะฮะ โดยปกติเนี่ยฟังก์ชันนี้อาจจะไปใช้กับ การร้องเพลงนะฮะประมาณนั้นนะฮะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นพูด stream ธรรมดาทั่วไปเนี่ยปกติก็คือไม่ได้ใช้นะครับสำหรับผมนะครับ ส่วนต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นระดับเสียงมอนิเตอร์นะครับ ก็คือเสียงหูฟังตรงนี้สามารถปรับได้นะครับปรับได้นะครับเพื่อที่ให้เราได้ยินเสียงตัวเองนะครับตอนนี้ผมก็ใส่มอนิเตอร์อยู่นะครับโดยรวมผมชอบตัวมอนิเตอร์นะครับถือว่า delay น้อยมากแต่ว่าก็มี delay อยู่นิดเดียวนะครับก็คือเหลื่อมๆกันนิดเดียวเสียงก็จะแบบช้านิดหน่อยนะครับซึ่งไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ ถือว่ารับได้นะครับ ส่วนต่อมาตรงนี้นะครับก็คือแผงเอฟเฟกต์นะครับที่ระบบตั้งไว้ให้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากด นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณหนึ่ง หยุดไม่ได้นะครับถ้ากดแล้วต้องรอมันเล่นเอฟเฟกต์จนสุดจนมันหมดนะครับ อันนี้ประมาณนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะ customize หรือว่า record เข้าไปได้นะครับ4อันนะฮะ4อันนี้หมายถึงว่าเราต้องบันทึกนะครับจาก Line In นะฮะในส่วนของ Music นะฮะ Music Input ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู แต่เสียงมันจะเบานะครับเสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างเบานะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ช้าเร็วตอนเริ่มต้นก็แล้วแต่ตอนที่เราอัดนะครับถ้าเรากดอัดเลยเนี่ย มัน จะมีเทคนิคในการอัดนะครับก็คือเล่นก่อนแล้วก็กดอัดเลยนะครับมันจะได้เร็วนะครับอันนี้ก็ลองดูเนี่ยกดมันก็จะได้ตรงเลยโอเคอันนี้คือเอฟเฟกต์นะครับต่อมานะครับ เรามาดูMC ก็คือตัว Memory นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของคีย์นะครับคีย์ในการพูดนะครับหรือว่าการร้องเพลงนะฮะอาจจะมีคีย์นะฮะตามโทนคีย์ประมาณนี้นะฮะ ผมไม่รู้นะว่ามันเอาไปใช้ยังไง หรือประมาณว่าคีย์นี้ก็คืออยู่คีย์นี้ตลอดเหรอไม่แน่ใจนะครับ ผมยกเลิกไปก่อนนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้พิษนะฮะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น เสียงนะครับเสียงสังเคราะห์ที่ระบบนะฮะทำมาให้นะครับยกตัวอย่างเช่น
ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงประมาณนี้นะครับ ใช้กรณีอาจจะสัมภาษณ์นะเพื่อที่ไม่ให้เขารู้ว่าเสียงใครประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ในเงื่อนไขอะไรบ้างนะโอเค
อันนี้ก็จะเป็นเสียงผู้ชายนะครับ ก็อนุมานเอานะครับ ว่าเสียงผู้ชายก็จะประมาณนี้นะครับ
อันนี้เสียงเด็กนะครับ เสียงเด็ก
อันนี้ก็จะเป็นเสียง robot นะครับ เหมือนที่เราดูTransformer นะฮะ เราจะไม่หยุด ที่จะ ช่วยเหลือมนุษย์ต่อไป ประมาณนี้นะครับ
ก็ถ้าเราจะปิดก็มาที่ Effect เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Pause ไว้นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Music Only ก็คือกรณีที่เราต่อเพลงเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นเสียงเพลงเฉยๆ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนิดหน่อยนะครับ เสียงที่พูดก็คือเป็นเสียงไมค์จาก Maono ตัวนี้นะ AMA03 นะครับ ผมจะใช้เจ้าตัวโทรศัพท์นะครับ เสียบผ่านช่อง 3.5 นะครับ เป็น TRRS นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือเสียง music นะครับ เราสามารถปรับเสียงได้นะครับ สมมติว่าถ้าเราจะเอา music เฉยๆนะครับ มันก็จะประมาณว่า ลดเสียง ร้องนะฮะ เสียงร้องของดนตรีสมมติกรณีที่มีเสียงร้องประมาณนั้น ใช้กับคาราโอเกะนะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ loopback ไม่แน่ใจว่าเอาไปใช้อะไรนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะฮะ ในตัวนี้ก็คือตัว Side Chain นะฮะ ถ้าเรากด มันจะเป็นเหมือนโหมด DJ อะครับ คล้ายๆอย่างนั้นเนาะ คือเวลาเราเปิดเพลงอยู่เนี่ย เพลงก็จะ fade ลงตามที่เราพูดนะครับ กรณีที่มีเสียงคนพูดเข้ามานะครับ เพลงก็จะ fade ลงแต่ว่าไม่ได้ปิดนะครับ ก็คือ fade ลงให้เบานะฮะ เพื่อที่จะให้เสียงพูดเนี่ยได้ยินชัดเจนนะฮะ กรณีที่เราหยุดพูด มันก็จะกลับมานะครับ โดยการ fade in fade out นะครับ ประมาณ เสี้ยววินาที ก็แล้วแต่นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้า DJ จริงๆ เขาอาจจะ manual เอาสวิตช์โยกแบบนี้น่าจะเร็วกว่านะครับ ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ช้านะ พูดไปปุ๊บก็โอเค อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในลักษณะของเรามี background music นะครับ โดยปกติช่องผมเนี่ยก็จะใช้ background music อยู่แล้วเป็นคลอเบาๆนะครับ เพื่อที่จะลดเสียงรบกวนในส่วนของเสียงไมค์เสียงพูดไปนะครับ ก็ไปตัดต่อใน Premiere เอานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะ ตัวนี้ถ้ามันดังไปก็ลดเสียงได้ ก็ประมาณนี้นะครับของ Side Chain นะฮะ ไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ โอเคนะครับประมาณนี้ ถือว่าด้วยราคานี้นะครับ ตัวไมค์ 1,300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Sound Interface ตัวนี้นะครับ Maono AU นะครับขีด AM 200 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวมันเองเนี่ยมันมีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ข้างนอกได้ เพราะว่าแบตเตอรี่ มันมีในตัวเลย แล้วก็เอาไปต่อใส่กับมือถือหรืออะไรเงี้ย เวลาเราไปสัมภาษณ์ข้างนอกอะไรเงี้ยนะฮะ เพื่อที่จะไลฟ์ออกไปหลายๆทางนะฮะ ต่อเข้ามือถือ จริงๆตัวนี้มันมีบลูทูธด้วยนะบลูทูธ แต่ว่าไม่ได้ต่อ อันนี้ต้องต่อเพิ่มเติมนะครับ ตัวบลูทูธเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมถือว่าโอเคนะ โอเคเลย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ประทับใจกับราคานะครับ ราคาถือว่าย่อมเยามากนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่อยากได้ไมค์แล้วก็ระบบ Sound Interface ดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ลองดูนะครับลองดูหลายๆเว็บเองก็มีโปรโมชั่นนะครับที่น่าสนใจนะฮะลองไปเลือกซื้อดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ถือว่า โอเคที่สุดแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะ โดยปกติเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้นะฮะเป็นไมค์นะครับ ก็คือใช้เป็น ไมค์ interface ที่เป็นคอนเดนเซอร์แบบ USB นะครับ ตัวนี้เป็นของ Samson นะฮะตัวนี้ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนั้นซื้อมานานแล้ว เสียงก็โอเคเหมือนกัน แต่ว่ามันสามารถเลือกรูปแบบการรับเสียงได้นะครับ รับข้างหน้า รับข้างหลังพร้อมกันนะครับ หรือว่ารับเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถือว่าตัวเนี้ยสำหรับมือใหม่นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะไม่ต้องใช้ตัวSound Interface ก็ได้นะครับ ต่อตรงเข้า Line In ของไมค์ได้เลยในของคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เสียงที่ได้ก็ประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของเสียงให้มันนะฮะดูน่าฟังขึ้นอีกก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับแต่งเสียงได้นิดหน่อยนะฮะ ก็จึงถือว่าโอเคนะครับ กับราคาไม่แพงมากนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ